ไม่ใช่ดูมวยมวย
เปิดอะไรให้ป้าชายดูอะ
มวย มวย
เปิดมวย
ต้องไป
ไม่ใช่
ต้องไปจากเบื่อไปที่ไหนกับดัน น้องมัด
ใส่น้องมัน
มัดมัดไปจากเบื่อที่รางวัลไป
ติวเตอร์มากินลูกกอมาเร็ว
จากเบื่อตัวลูกกองนี้ไม่ต่อยให้ไปมัดกัน
มาเร็ว
นี่มัดตัวดันไม่ต่อยให้ ไปเอาดันมากับชักเบื่อ ไม่ตัวลูกกองไอ้เนี่ยนี่
ติวเตอร์มากินลูกกอมาเร็ว
มัดจบกันลูกกองเนี่ย ชักเบื่อกับดันด้วยเอียดนะลูกตัวฟ้าร้องไง
ติวเตอร์ ไม่กินเหรอ
เดี๋ยวดันดันเอียดไม่นานเดี๋ยวการอยู่ความเจ้าไหม
ไม่มันร้อน
ถ้ามัดหนังตีกัน
แล้วของเล่นนี้เมื่อไหร่จะเก็บอ่ะนี่
ดันละเอียดนะ แล้วก็ฟ้าร้องมาลูก
เต็มบ้านเลย
ไม่เจ็บไม่มีทาง
นี่ใครจัดให้ติวเตอร์
ตัวเอง
ใครจัดของเล่นให้ติวเตอร์ลูก
ไม่ไม่มีใครจัด
นั่นบ้านเคยอ่ะ
เออ
วันตัดเองมันจัดเจ้าของก็อีก
ติวเตอร์จัดคนเดียว
จริงเหรอไม่หญิงจัดให้หรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่ เราไม่มั่วบ้านเขานะ
บ้านเขา
เจ้าของบ้านนั้นดุเดือด
ใครรื้อบ้านนี้โดนติวเตอร์ด่าทุกที
เจ้าเจ้าของบ้านนั้นดุเดือดไม่มั่ว เอามันอยู่บ้านนั้นเนี่ยคนเดียว อยู่ไหม
ขยาย
อยู่ไหม
ขยายตัวเล็ก
รื้อมาเต็มบ้านเลย
นอนตรงนั้นแหละ
อุ้ยขยายตัวเล็กเยี่ยว
ถูกป่ะนอนตรงนั้นแหละ
ตัวเล็กเยี่ยว
อ่ะ
คืนนี้ได้นอนตรงนี้แน่เลย
นอนตรงนั้นแหละ
เข้าเข้าไปนอน จะขึ้นไปตรงนี้ขยายตัวเล็กได้
อ่า
เข้าไปถึง ในห้องนี้เจ๋งมาก ประชาดูมวยอ่ะ
เอาไปหามวยอีกแล้ว ให้ป้าชายดูมวยอีกแล้ว
นี่พาว่า เดี๋ยวใจทางบ้านหมดเลยดูพาร่องไกลนี่
เอาตั้งเด็กเหรอ
อุ้ยป้าอยู่ไปป้า
ไม่เล่นของเล่นแล้วเหรอลูก
ป้าที่ร่างบ้านเลย
อาติวเตอร์ไม่เล่นแล้วเหรอ
ป้าได้
ไม่จะ
ฉันอยู่บ้านบ้านนะป้าได้ป้าประตูเลยรักตัว
จะวางไว้บนบ้าน
ไปอาบน้ำก่อนไป
อื
ไปอาบน้ำไป
ม
ได้
เร็วเด็กไม่อาบน้ำที ดึกแล้ว เด็กไม่อาบน้ำ เก็บโทรศัพท์ก่อนไป อาบน้ำ